มันหัวจุก
ถุงมือ
หัว
ฮะ
หัวแบบทรงผมมัดจุกสีดำ
แล้ว
ฮะ
มีผู้หญิงคนหนึ่งในนั้นด้วยค่ะ
ก็คือสามคนนั้นมีผู้หญิงหนึ่งคน
ใช่ค่ะ
ใช่
เฮ้ยทำไมรู้
อืม
เหมือนจะมีสี่ค่ะเพราะว่าคนหนึ่งนั่งเฝ้ารถคันสีขาวค่ะและอีกสองคนลงมาจากรถ
อ๋อ ได้ยินไหมครับ พี่จาคอบได้ยินผมไหม
ได้ยินได้ยินได้ยิน
ได้ยินครับได้ยิน
ได้ยินทุกคนเลยพี่ขนมปังก็ได้ยิน
เล่นกันเอง
เดี๋ยวค่อยมาแจ้งก็ได้เรื่องคามาโชงั้นนะเพราะว่ามันอยู่ในคดีเดียวกันนั่นแหละ
โอเคแต่รับทราบแล้วใช่ไหม
รับทราบแล้ว
แล้วรถผมแต่รถผมอยู่ข้างหลังอันนี้ใช่ป่ะครับ
ใช่ใช่ต้องหนำต้องแจ้งความด้วยรถคันเหลืองอะ
ได้เดี๋ยวแจ้งไว้ก็ได้ครับ
ของหลำก็โดนใช่ไหมหลำก็โดนใช่ไหม
ทำไมอ่ะพี่หลำ พี่หลำโดนขโมยรถเหรอ
เหลืองไงผม ไม่รู้ว่าใครขโมยอ่ะ
คือตอนแรกอ่ะตอนแรกคือ
อ่าโอเค
พี่กะหล่ำเขาบอกว่ารถหายค่ะแต่ทีนี้จีเนลกับพี่จาคอบกำลังจะไปเลเบลพอดีระหว่างทางเจอรถคันนี้ซึ่งมันคล้ายกับรถพี่กะหล่ำก็เลยบอกให้เขาจอดขอสอบถามหน่อยแต่เขาขับหนีค่ะเราก็ขับตามไปเรื่อยๆแต่เขาอ่ะเหมือนกับพยายามจะหนีค่ะ
อืม อืมอืม
แล้วเขาก็ใส่ชุดคลุมตัวใส่หน้ากากค่ะก็เลยคิดว่าเขาน่าจะขโมยไปค่ะ
อืม
แล้วทีนี้
ใช่แต่เราจะรู้ไหมอะ
พอไล่บัมเสร็จปุ๊บเขาก็มีเพื่อนมาช่วยค่ะซึ่งขับรถมินิเปิดประทุนได้สีขาวคาดดำค่ะ
อ๋อก็คือคันนั้นใช่ไหม
แล้วเขา แล้วเขาก็มาขับบัมเราสองคนค่ะ
อืม
เหมือนกับว่าพยายามช่วยเพื่อนเขาค่ะซึ่งแต่งตัวเหมือนกันเลยค่ะ
อ่าโอเค โอเค
ตรงไหนอ่ะที่เจออ่ะ
เราจะจำไอการแต่งตัว
ตรงที่โพที่ โพเศษนมวัวค่ะ ตรงที่เจอ
ใส่เสื้อยังไงนะ
เขาก็ขับหนีไปที่ตู้
แล้วเขาก็ขับหนีไปที่ตู้ค่ะ เลเบลค่ะ
อืม แต่รถคันสีขาวนี่น่าจะเป็นของเขาแน่นอนเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
โอเค ปัญหาคือตอนนี้เรายัง
เพราะถ้าเขามาแจ้งความที่หลังคือมันอย่างนี้ได้ไหมไม่ได้
คันสีขาวคันนี้ปังเห็นตอน ที่เชฟค่ะ
อยู่
นี่หรอ
ที่เชฟเหรอ
อืมผมเขาจะสีน้ำตาลถ้าจำไม่ผิด
เป็นมินินะ
ไม่ใช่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 ลูกไม่ใช่ประจักษ์คันนั้น
ใช่ไหม
รถมินิเปิดประทุนสีขาว
ไม่นี่หรอนึกว่ารถคัน
ไม่ใช่ไม่ใช่
สปอร์ตหน้านี้อ๋อไม่ใช่
ก็คือรถกระหล่ำโดนขโมยมาก่อน
แต่คันมินิอ่ะ
เสร็จปุ๊บ
ใช่ใช่รถผมขโมยตอนนั้นนะครับที่แบบผมออกมา
อืม มีสงสัยไหมใครเป็น
แต่ว่ามินิ
คือยังไง
คนขโมย
อ่ะ
นะคือ
มินิมันจอดอยู่หน้าผับค่ะตอนแรกอ่ะ
อืม
ไม่แล้วเขาไปทำแล้วเขาทำอะไรมั่งอ่ะไม่ได้สลบใช่ไหมคือแค่ต่อยอย่าง
จำได้เหรอ
สลบ
โหล
เดียวใช่ไหม
ค่ะสลบทั้ง
บดิ
สลบ
คู่ค่ะ
รถจีเนียลก็โดนขโมยด้วย
อืม
ใช่ค่ะ
คือทั้งหมดโดนขโมยสองคันของจีเนียกับของกะหล่ำ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ใช่ครับแต่ผมไม่เห็นไงเพราะว่าผมเข้าไปในผับอ่ะ
โอเค อืม แต่ไอ้ตามอ่ะมันน่าจะตามได้คนนึงชัวร์ๆละแต่ไอ้คนที่ใส่หน้ากากก็ไม่รู้ว่าใคร
ใช่ครับ โวยวายด้วยนะบอกทำอะไรพี่ผมชนรถพี่ผมทำไมนี่มันพูดแบบนี้ด้วย
อ๋อ สงสัยไหมสงสัยใครบ้างไหม
ไม่สงสัยนะ
อืม เพราะงั้นมัน
คือพี่ได้ยิน
แต่
ก็ต้องรอ
เสียงเลยใช่ไหม
ไอ้ผู้ชายคนที่
ใช่เสียง
พี่ได้ยินเสียงจำได้ไหม
เจ้ของรถอ่ะมันเป็น
พูดถู
มันหัวจุก
หัวจุก
ฮะ
หัวแบบทรงผมมัดจุกสีดำ
ว่า
ฮะ
มีผู้หญิงคนหนึ่งในนั้นด้วยค่ะ
ก็คือสามคนนั้นมีผู้หญิงหนึ่งคน
ใช่ค่ะ
ใช่
เฮ้ยทำไมรู้
อืม
เหมือนจะมีสี่ค่ะเพราะว่าคนหนึ่งนั่งเฝ้ารถคันสีขาวค่ะและอีกสองคนลงมาจากรถเพราะว่ารถคันสีเหลืองอ่ะขับต่อไม่ได้แล้วค่ะเขาก็เลยลงมาทั้งคู่ค่ะ
อ๋อ
แล้วอีกคนหนึ่งในรถสีขาวก็ลงมาค่ะ
อืม ก็คือทั้งหมดสี่ก่อเหตุสี่คนเฝ้ารถหนึ่งคน
ใช่ค่ะ
มา
ต่อยลงมาต่อยอีกสาม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเค แต่ปัญหาคือ เรารู้แน่ๆแหละว่าเจ้าของรถคันสีขาวคือใครแต่ต้องรอก่อน
ได้ครับ
มันจะตามได้แค่คนเดียวถ้าจะตามต่อก็มันไม่มีหลักฐานที่ไปตามต่ออีกสามคนนั้นน่ะ
ได้ครับ ได้ครับ
อืม
ไม่แล้วพี่กระหล่ำไปทำอะไรให้ใครหรือเปล่าคะ
หรอกมันน่าจะขโมยรถเพราะว่าไอ้สองคนที่ขับรถคันสีเหลืองอ่ะมันใส่หน้ากากมันปลอมชุดด้วยมันเหมือนมันตั้งใจขโมยแล้วไปทำอะไรสักอย่าง
ตัวพี่หล่ำ อ่า อ๋อ
เพราะตอนนั้นไม่ได้ล็อกรถด้วยเพราะว่าจาขอบเป็นคนเอารถผมไปไงผมก็เลยเดิน
ใช่ ใช่
อ๋อ
เข้าในไปเลย
มันตั้งใจขโมยไปทำคดีอะไรสักอย่างแหละเพราะมันใส่หน้ากากใส่ปลอมชุดเหมือนกันเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
ปลอมเสียงด้วย ประมาณนี้
ป้ายทะเบียนรถของจีเนลแล้วก็ของกะหล่ำ
ดูเลขทะเบียนไปดิดู
ผมจำไม่ได้ดิ
แต่
ดูกุญแจดู
กุญแจที่ไอ้
ของ
กุญแจ
บื้อ
น้องรู้อยู่
มันไม่มีกุญแจอะในตัว
คน spoil อะไรอ่ะก็มีเยอะแหละ
ฮะ
ในตัวไม่มีกุญแจค่ะ
แต่ก็เล่นข้างในนะเขาก็เล่น
ใช่
เออว่ะไม่มีเหมือนกันว่ะ
roleplay
แต่จีเนลจำได้ค่ะ080ค่ะ
เขาจะล่ายังไงในเมื่อเขาไม่มีหลักฐาน
จำได้ไหมของกะหล่ำจำได้ไหม
แป๊บนึงนะ
ไม่รู้
ดูกัน
ต้องไปพาวอ่ะถึงจะจำได้อ่ะผมว่ามัน
อืมไม่ต้องไม่ต้องอย่าเพิ่ง
ไม่ต้องไปดูที่พาวอ่ะมันจะขึ้นทะเบียนหรือเปล่า
อ๋อ
ตรงนั้นนี่คือ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะรับเรื่องอยู่นะ
เฮ้ยไอ้มัดจุกจะมาทำไมไอ้มัดจุก
อ๋อจำได้แล้วจำได้แล้วจำได้แล้ว
อ่ะ
อ่ะไอ้มัดจุก
EWD 834
ของจีเนลจำได้ไหมภาษาอังกฤษอะ ตัวอักษร
จำไม่ได้ค่ะจำได้แค่ตัวเลขค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร กัญชงอัดในตัวผิดครับ
NVA เนว
NVA อ๋อใช่ค่ะ NVA 080ค่ะ
โอเค เรื่องเดี๋ยว
พี่ตำรวจครับ
ครับ
ถ้าพรุ่งนี้เขามาเจ้าของรถเราสามารถค้นหน้ากากเขาได้ปะ
ให้เขาใส่หน้ากากเหรอ
อะไรประมาณเนี้ยเช็คได้ไหมว่าเขามีหน้ากากกี่อันแล้วให้เขาใส่หน้ากากอะไรเงี้ย
ก็ เช็คได้เช็คจากตัวได้ผมก็ค้นตัวดูหน้ากากแล้วก็ให้เขาใส่ทุกอัน
โอเค very good โอ้ยโทษครับ
โอ้ย
ก็คือจะยืนยันนะถ้าเกิดเขาไม่ไปทำลายก่อนอะนะ
อ่าฮะ
อืม ก็เช็คได้ แต่จากป้ายทะเบียนเนี่ยก็คือ มันจะโดนอย่างนี้สมมติว่าคือเรามีรูปหลักฐานที่เขาใช้รถในการก่อเหตุใช่ไหมล่ะ อืม แป๊บนะ วอตี คือเขาใช้รถแล้วเราถ่ายรูปหลักฐานรถมาได้อะ รูปจากรถอะ ถ้าเกิดว่า
เท่ากับว่า
ก็คือตอนนี้มันไม่มีคนมาแจ้งรถหายไอ้คันขาวเนี่ยก็คือไม่ได้มีรถหายถูกต้องไหม
ใช่
ค่ะ
รถคันขาว
ก็คือชัวร์แล้ว
รถที่ก็คือชัวร์แล้ว
ว่าเขาก่อเหตุ
ใช่
โอเคครับ
อืม
เท่ากับว่าคนที่เขาเป็นเจ้าของรถสีขาวจะต้องโดนคดีร่วมกันก่อเหตุทำร้ายผู้อื่นแล้วก็
ใช่แล้ว ไม่ร่วมครับ ต้องโดนเลยนะคดี
ต้องโดน
ขโมยรถ
ใช่ เพ
<laughs>
สองคัน
ราะ
เชียบ
แน่
สนุกจังเลยพรุ่งนี้มีตังค์แล้วโว้ย
อืม ก็
<laughs>
น่าจะโดนหนักอยู่นะเขาอาจจะโดนเขาอาจจะโดน
ใช่ เรียกกันได้ปะครับอย่างนี้เรียกกันได้ปะ
มันเรียกได้ค่าเผาน่ะ คดีรถอ่ะ
โอเคครับโอเค
ส่วนคดีทำร้ายร่างกายได้ไม่เกินคูณสองของ ค่าปรับ ถ้าเกิดไม่ยอมความนะ ยอมความไหมล่ะ ไม่ยอมอยู่แล้วเนาะ
ไม่ค่ะ
มาขนาดนี้เราไม่น่ายอมหรอก
ไม่
สอง
ใช่
ยอม
คนก็นั่นแหละ
ไม่ยอมอยู่แล้วอ่ะ
จะขอบอยากได้ตังค์ขอบร้อนตังค์
ก็นั่นแหละ โอเคน่าจะโดนเกือบเกือบหมื่นนะดูแล้วอะ
อ๋อไปพรุ่งนี้ค่อยมาสนุกกันดีกว่า
โอเคเดี๋ยวเช็คให้มันเช็คไม่ได้จะขอบ
นะเจอกัน
ระบบ
อ๋อ
อืม
ครับพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้พรุ่งนี้
รับเรื่องไว้ละ
พรุ่งนี้ประมาณได้ได้ได้โอเคตามนั้นครับ
ไปบางนาไหมพี่
มา
เหลือใครมั่งอะ
สมมติว่าพรุ่งนี้เข้าเมืองมาสัก6 โมงอะไรประมาณเนี้ยก็เข้ามาได้เลย
ได้ครับโอเคครับผม
ได้ครับ ผมรับเรื่องไว้ให้ละ
อันนี้เดี๋ยวเราไปไหนกันต่ออะ
ขอบคุณค่ะ พี่เหลือใครมั่งอะเราอะ
คุณตำรวจมีข้าวขายป่ะครับ
เหลือแค่เนี้ยที่เหลือพี่ฟ้าพี่
เหลือแค่นี้
เดี๋ยวเราแค่นี้เองใช่
ชายหาดแล้วก็ ใช่ที่เหลือบินหมดแล้วอะค่ะ
มันยังไงสิพี่เล่าให้ฟังหน่อยดิ
ก็แค่โดนกระทืบ
ไม่แล้วมันจะแค่โดนกระทืบได้ยังไง
อยู่ดีๆกระทืบ
เออทำไมมันเป็นยังไงอะ
ไม่ก็คือการหล่ำ ก็คือการหล่ำมันโดนขโมยรถใช่ไหมหน้
อ่าฮะ
ใช่
าผับ
อ่า
ขอบกับจีเนลเนี่ยกำลังจะไปตู้
อืม
ใช่พอจะไปตู้เสร็จปุ๊บใช่ไหม พอจะไปตู้เสร็จปุ๊บก็เห็นรถคันสีเหลืองก็เลยบีบแตรให้เขาจอดบอกว่าจอดไหนครับจอดไหนครับมันก็ไม่ยอมจอดก็เลยต้องขับตามขับไล่ไปเรื่อยๆขับตามขับตามขับไล่ไปเรื่อยๆเสร็จปุ๊บจนสุดท้ายมันไปอยู่ที่หลังตู้ก็ขับจนชนจนรถมันพัง พอรถมันพังปุ๊บก็ลงไปกระทืบลงไปต่อยกับมันแต่มันมีสามสี่คนก็เลยสู้ไม่ไหว แล้วก็ตุย
อ๋อ ก็เหมือนกับว่าที่จางจับใจความได้นะ
ใช่แล้ว
คือมันขโมยรถพี่กะหล่ำ แล้วทีเนี้ยพี่บังเอิญว่าไปเจอพอดี
อืมฮึ
ใช่ไหมแล้วมันเหมือนกับมันไม่พอใจก็ทืบพี่เลยอย่างเงี้ยปะ
อืม ถ้ามันก็ไม่พอใจที่พี่ไล่ขับตามมันแล้วก็ไล่ชนมันอะไรเงี้ย
เออ
ก็เลยลงรถมาแล้วมันก็กระทืบ
โอเคเข้าใจละ
นั่นแหละ
ก็สมควรแล้วนะพี่อะหึ
อ้าวพี่ไปตามรถกระหล่ำนะเว้ย
ไป ก็ใช่แล้วพี่จะไปบัมรถแล้วทำไมไม่พูดกับเขาด
ก็พูดแล้ว
ี
ไม่
ไอ้เนวบอกไปดิ
คือเขาหนีแล้วค่ะเขาหนีจนสุดชีวิตเลยค่ะ
เออ จนรถพังอ่ะเข้าใจปะขับขึ้นเขาลงเขาคว่ำแล้วคว่ำอีกจนหนีไปต่อไม่ได้
ๆอ่า
โดน
คือขับไล่ตามเขา
ใช่
แบบ รถเราก็จะพังรถเขาก็จะพังอะค่ะ
อืม
ดีแล้ว
ใช่ ไม่เป็นไรก็จะได้มีอะไรสนุกสนุกหน่อย
เออ
คิดดูนะ
จะได้เงินด้วย
รอบนี้เราน่าจะได้เป็นหมื่นสองหมื่นเลยนะ
ตอนนี้คือ
เงินเข้าแก๊งด้วย
จ่ายเงินแกงก่อนไหมอะวันเนี้ยเนาะ
วันนี้ไม่ได้จ่ายเหรอ
ยังเลย <laughs> เลข 122
ไอเนวทำไมไม่จ่ายวะ
ไม่ต้องเลยจ๋าบอกให้เอาแยกกันแล้วอ่ะเลขอ่ะ เงินอ่ะ เลข 122
อันนี้เป็นเงินพี่จาขอบค่ะ
ไอพี่อะนี่
ที่พี่นวลเนียเขาคืนมา10,000ค่ะ
โอเค
คืนมาแล้วเหรอ
เดี๋ยวนะอันนี้พี่ขอบ500ทีเนม500โอเค
เมื่อวานพี่นวลเนียคืนมา10,000ค่ะ
พี่โนเนียติดอะไรอ่ะทำไมขึ้นมือนะ
โอเค ไปขับเลาะหามันหน่อยหน่อยไหม
เออ โอเคอะพี่
แต่มันกระเพกนะเว้ย
อันนี้ก็น่าจะเป็น reset ตัวแล้วมั้งผมว่า
โคตรอยากตามหามัน จะน่าจะไปเปลี่ยนชงเปลี่ยนชุดออกมาแล้วนะ
เพกสองคนเลยค่ะ
ปีกสองคน
ถ้าไม่รีบทำคดีตอนเนี้ยก็คือเขาน่าจะไหวตัวทันแล้วผมว่า
อืม
แต่เรื่องหน้ากากเขาน่าจะแบบอันนี้หรอกมั้ง
น่าจะคิดไม่ถึงเชื่อเดี๋ยว
ใช่
ทำได้ด้วยใส่หน้ากากแบบอันนี้ด้วย เป็นหน้ากากเหมือนเองอะที่เหมือนเองชอบใส่อะ
เข้าไปกี่รับ
เออสีแดง
สีแดง
ใช่
แบบนี้เหรอ
ใช่แล้ว
บ็อกซิ่ง
ปะ
เคพี่ก็ระวังตัว
เร็วไปตามหาต่อไหม
มีอะไรก็ ไม่บอกเนาะไปบัมรถ
บอก ก็บอกแล้วโทรตามไอ้กระหล่ำแล้วกระหล่ำไปไม่ทัน กระหล่ำไปทันน่าจะมันว่ะ
ผมไปแล้วผมเห็นไอ้รถหมอครับรถหมอเขาขี่สวนผมไปอะโคตรเร็ว
อืม อืม
ไม่มีข้าวไปกินข้าวดีกว่า
แล้ว
น่าจะได้นัวอยู่อะ
เอา รถมาเนาะ
ไอเนวต้องพาวรถสินะ แต่วันนี้ไม่ได้ทำ copper แล้วว่ะ